สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะอย่าเพิ่งเบื่อนะ เดี๋ยวจะเห็นหน้ามาอีกแล้วอะไรอะคลิปอะไรกัน
ได้อีกแล้ว
ท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมค่ะ เข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel สำหรับอันนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกเอ๊ะทำไมเห็นเราบ่อยๆนะคะ ต่อเนื่องกันมาค่ะอาจารย์นกศิตานานๆมาที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องจับจิกจกเอาไว้ท่านผู้ชมค่ะสำหรับอาจารย์จะมาเปิดถึงสี่วิชานะคะ
สี่วิชาค่ะ
เราก็อัดกันไปแล้วสองวิชา
สองวิชา
ท่านผู้ชมค่ะถ้าเพิ่งเปิดเจอคลิปนี้นะ
จบไปสองรุ่นละ
พยายามเปิดให้ครบนะคะสี่คลิปนะคะเออก็จะเสื้อตัวนี้นะคะหนังหน้าแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์นกศิตาค่ะ
สี่คลิป ใช่เหมือนเดิม นะคะ ค่ะ
กลับมากับสายมูเต็มตัว
เต็มตัว
นะคะสำหรับบรรยากาศของเราเบาๆสนุกสนุกนะคะ
สนุกค่ะ
อ่ะคลิปนี้ว่ากันด้วยเรื่องของณ
หน้าหน้าทองอ่า
หน้าทอง อาจารย์มันเป็นยังไงนะหน้าทองอ่ะ
อ่าหน้าหน้าทองนะคะก็คือการเสริมสิริการเสริมมงคลให้กับใบหน้าการเปิดออร่าที่เกิดจากภายใน
เออ ค่ะอืมอืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ออกมานะคะก็คือเหมือนกับเราประจุพระคาถาแล้วก็ทองคำบริสุทธิ์เข้าไปสู่ร่างกายนะคะมันก็จะเหมือนกับว่าพระคาถาและทองคำเนี่ยเข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของเรานะคะทำให้ใบหน้าเราเปล่งประกายนะคะทำให้เวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยหน้าเราดูแล้วมีออร่าไปคนอยากจะพูดคุยคนอยากจะเข้ามืานะคะอันนี้มีบทพิสูจน์มากมายตามไปดูรีวิวกันได้นะคะ
ค่ะ อืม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  ค่ะอืม อืม อ ม แน่นอนท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตเลยบางท่านอาจจะไปมาร์กหน้าไปทำอะไรโอโซนอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมหนู
อ่ะ ก็น่าจะใส
หนูจะต้องบอกก่อนว่าหลักวิชาโบราณ
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของการทำพวกนี้เขาจะมีอักขระกำกับในแต่ละจุดนะ
หลักกับในแต่ละจุดใช่
มันจะฉมังขมังเวทก็ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะก็อันเนี้ย
อ๋อ
อ่าคุณนกก็จะจับสอนเลยจับมือนะคะเรียนเป็นจุดๆเลยว่าจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าถึงจุด สูงสุดนะคะ
ค่ะ
จะต้องลงแบบไหนขั้นตอนเป็นอย่างไรนะคะ
อืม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 
มีแบบ มีแบบอะไรนะ
Exclusive เหรอ
กลเม็ดอ่าใช่อ๋อ
โอ้ บอกไม่ได้ใช่ไหมมันเออเออเออท่านผู้ชมค่ะเออ
อ๋อไม่ได้เออมาต้องมาเรียนนะคะรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
นะ
ประทับใจไปแล้วในการเรียนตรงนี้นะคะ
ท่านผู้ชมอย่าเชื่อมาต้องมาพิสูจน์
ต้องมาพิสูจน์ใช่ค่ะ
ค่ะต้องมาพิสูจน์หน้าหน้าทองเนี้ยมันมีอุปกรณ์อะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะ หน้าหน้าทองนะคะก็จะมีแผ่นทองนะคะน้ำมัน
แผ่นทองเออ อันนี้พลาดไม่ได้
อ่าน้ำมันนะคะน้ำมันหอมนะคะแล้วก็หน้ากากพระลักษณ์
แผ่นทองค่ะ อืม เอ้ย หน้ากากพระลักษณ์อาจารย์คะท่านผู้ชมค่ะน่าสนใจคืออะไรเอ่ย
ใช่ หน้ากากพระลักษณ์ก็คือหน้ากากของพระลักษณ์พระลักษณ์ท่าน พระพักตร์ ผุดผ่อง
โอ้ โอ
เป็นสีทองผุพองถูกไหม
้ อ๋อ
แล้วก็ใช้พลังของพระคาถาของพระลักษณ์นะคะ
อืม ค่ะ
ครอบประจุไปนะคะ
ค่ะ
ในการครอบประจุนะ
อืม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 
แต่ขั้นตอนมันพลาดไม่ได้ตั้งแต่การลงอักขระ
ค่ะ
ในทองแล้วนะคะ
ท่านผู้ชมของแบบนี้นะ จริงๆมันมีเคล็ดหมายความว่าอะไรต้องลำดับขั้นตอนอย่างถูกต้อง
ให้ถูกต้องนะคะ
กระโดดข้ามไม่ได้
ข้ามไม่ได
นะคะ ต้องลำดับขั้นตอนอย่างถูกต้องการเขียนก็ต้องเริ่มและสิ้นสุดอย่างถูกต้อง
้ ถูกต้อง เริ่มและสิ้นสุดอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
อักขระลง
ลงอย่างไรคาถากำกับยังไงเรียกสูตรเรียกนามทำอย่างไรนะคะ
คาถา เออ ค่ะ อันนี้สำคัญ
อัญเชิญครูมาช่วยในการประสิทธิ์ทำให้เกิดความสำเร็จเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ ใช
นั่นคือการที่จะต้องเข้ามาเรียนรู้นะคะเรียนรู้ทุกอย่างเลยตามสเต็ปตามขั้นตอนนะคะ
่ ค่ะ อืม ค่ะอันนี้สำคัญ
อ่า อ่า อันนี้สำคัญ
แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคือท่านผู้ชมไม่ต้องมีความรู้อะไรก็ได้ไม่เป็นอะไรก็ได้อาจารย์นกบอกว่า
ใช่ ได้ มาจับมือกันตั้งแต่เบสิกกันไปเลยนะคะประกบ
ประกบ ประกบเลย
หนึ่งต่อหนึ่งเลยต่อให้
ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ต่อให้ ต่อให้มานั่งเรียนกันมากมายแค่ไหน
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดจากคอร์สที่ผ่านมา คอร์สหนึ่ง
ค่ะ
คอร์สสองนะคะ
อืม
ลูกศิษย์รู้นะคะ ว่า
ค่ะ
ครูนกไปจับมือเลย ประสิทธิ์มือให้ เขียนไปเลยว่าอักขระตัวนี้เป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แต่การเรียนของนานาทองก็คือสอนในอักขระที่ใช้ในนานาทองเท่านั้นเฉพาะนะ
อืม เฉพาะนะ เฉพาะ
ถ้าเกิดใครอยากเรียนมากกว่านั้น รอติดตาม
ติดตามนะคะ
ว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะคะ
อ่าต้องบอกท่านผู้ชมว่าในแต่ละจุดอักขระที่ลงหรือตัวหนังสือต่างๆที่ลงอะไรใดๆเฉพาะเรื่องเฉพาะอย่างเฉพาะตอน่เท่านั้นนะคะ
ค่ะ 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 เฉพาะเสียงใช ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ท่านผู้ชมค่ะก็อยากให้มาลองเรียนรู้นะคะมาศึกษา
เรียนรู้นะคะมาศึกษา
อาจารย์ณหน้าทองเปิดวันไหนคะเนี่ย
ณหน้าทองนะคะ เปิดรุ่นสามนะคะ ในวันที่รุ่นสาม
รุ่นสาม อ่า
เปิดไปแล้วสองรุ่น
<laughs>
ใครตกขบวนจากรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
ทำ ทำท่าตกใจ ท่านผู้ชมหนูแอบ แอบได้แบบชมบรรยากาศนะคะสนุกสนาน
ค่ะ สนุกสนานนะคะ
หลายคนก็ประสบความสำเร็จกันไปนะคะท่านผู้ชมอยากเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นไหม
ใช่ค่ะ ตรงนั้นก็มาเป็นรุ่นสามกับเรานะคะในวันที่
มาเรียน นะคะ
สิบเจ็ด กันยานะคะ ของเดือนกันยาขอเปิดแค่หนึ่งวัน
ค่ะ วันเดียว
นะคะเพราะตารางแน่น
แน่นมาก ท่านผู้ชมช้าหมดอดเต็ม นี่สโลแกนแล้วนะ
ใช่ค่ะ ตลก
ท่านผู้ชมสามารถนะคะ สำรองจองที่นั่งได้โทรสอบถามข้อมูลก็ได้ศูนย์สองศูนย์สี่สี่
ได้ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ
เก้าหนึ่งสองสอง
ค่ะ
หรือท่านผู้ชมเข้าไปในเพจค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะสอบถามแอดมินได้เลยในนั้นมีตารางการเรียนการสอนของอาจารย์นกด้วยนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมสนใจนะคะ
ค่ะ ได้เลย สอน ใช่นะคะ
ขอเลขที่บัญชีได้ หนูบอกเลยว่าโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อน
ใช่ค่ะ
เต็มนี่ก็ไม่รู้จะยังไง
ใช่ค่ะ
มาไม่ทันท่านผู้ชมตกขบวนโอนรอเลยค่ะบังคับในตัว
ค่ะ บังคับ <laughs> รุ่นสี่ใช่ไหม
<laughs> บังคับในตัวต้องมานะ
ค่ะ อ่า พลาดไม่ได้นะคะใครก็ตามที่มาเรียนกับครูนกนะคะ
ค่ะ
มักจะได้ของดีติดไม้ติดมือกลับไปทุกคอร์สนะคะทุกรุ่นทุกครั้ง
ค่ะ อืม ทุกคอร์สทุกครั้ง อืม
แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือไม่มีการทิ้งนะ
ค่ะ
ทำให้เป็นนะคะ จับมือทำสอนจนเป็นอาชีพได้จริงๆนะคะ
ค่ะ อืมอืมอืม
เพราะเรียนไปแล้วคุณต้องสัมฤทธิ์ผลนะ
ค่ะ ต้องใช้นะเขาเขาเรียกว่าเอ่อจะเรียกว่าลองของไหมแต่ท่านผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าต้องพิสูจน์นะ
เอ่อต้องใช้ ต้องทำให้เกิดสัมฤทธิ์ผล ต้องพิสูจน์ใช่พิสูจน์
พิสูจน์นะ ศาสตร์พวกนี้จริงๆมันมีอยู่จริงนะท่านผู้ชมค่ะแล้วยิ่งยุคสมัยใหม่เนี่ยรีบเร่ง
ค่ะ ใช่
บางท่านอาจจะต้องขอแบบเร่งด่วน
เร่งด่วนนะ
เดี๋ยวจะไปแล้วอาจารย์ขาจะไปแล้วจะสำเร็จไหม
อ่า อ่า
ลงเลยเสริมเลย
อันนี้ก็จะเสริมเลยทำให้เลยแล้วก็
ค่ะค่ะ
เอ่อ เหมือนกับ follow กันไปนะคะจับมือกันไป
ค่ะ
ไม่ไม่เหมือนสมัยโบราณที่จะต้องไปนั่งคุกเข่าขัดบ้านถูบ้าน
เออ
เมื่อไหร่อาจารย์จะสอนให้สักที
สอน
ไม่มีนะคะ ไม่มีก็คือมาสอนให้
ท่านผู้ชมวิชาพวกนี้เขาไม่สอนง่ายนะโอ้แล้วการแต่ที่จะสอนให้แต่ละคนเนี่ยอาจารย์บางท่านเขาต้องดูก่อนนะว่าคุณประมาณไหนนะคะเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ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 แต่ทุกอย่าง
และสำคัญ ค่ะ
ทุกอย่างครูบาอาจารย์ก็จะจัดสรรมานะ
ใช่
จัดสรรมาให้นะคะ
นะคะใช่อันนี้อันนี้เรื่องจริงท่านผู้ชมคะหนูก็อยากที่จะบอกอีกนะคะในทุกๆครั้งสำหรับการเรียนสายมูนี้นะว่าระวังในเรื่องของสัจจา
ค่ะ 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 ถูกต้อง
ระวังในเรื่องของการผิด
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะคะกฎกติกามารยาทข้อห้ามของเสื่อม
ถูกต้องใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเสื่อมไม่เป็นไรเสริมใหม่ได้
ก็ เสริมใหม่ได้ ก็จะใน
นะคะ
ในคลาสเรียนนะคะ ก็จะบอกขั้นตอนวิธีการนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าไปพลาดไปผิดพลาดพลั้งต้องทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ อืม นี่นะคะ
มันอาจจะเหมือนกับเป็นการผูกพันระหว่างครู ครูกับลูกศิษย์นะคะก็คือเหมือนกับจะต้องโทรกลับมาหาครู
ค่ะ
อย่า อย่า อย่าคิดว่า เอ๊ะ ครูไปหนีบตัวเอาไว้ไม่ใช่นะคะ
อะไรอย่างนี้นะเออ
ก็คืออาจจะสอนให้ จะทำทุกอย่างให้ ให้คุณได้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าคอนเซปต์ของครูนกนะคะ ตัวลายแบบนี้แต่ใจดีแน่นอนค่ะ <laughs>
<laughs> ท่านผู้ชมเอาจริงๆก็คือว่าเราต้องผลักดันลูกศิษย์ให้ไปโตนั่นแหละแต่ถ้าเผื่อว่าผิดพลาดประการใดหรือคับข้องใจเรื่องไหนเราเป็นครูบาอาจารย์เขาเราไม่ทิ้งอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ
ใช่ ใช่ อ่า เราไม่ทิ้งอยู่แล้วนะคะ นะคะ
แล้วยิ่งศาสตร์ทางด้านนี้ด้วยนะเนื่องจากว่าอะไรบางท่านอาจจะไม่รู้
ค่ะ ไม่รู้
นะคะไม่รู้หรือว่า
นะคะ ก็มาเรียนรู้ซะ อ่า
ใช่นะอันนี้สำคัญนะคะก็อยากให้มาศึกษากันละกัน
นะคะ ค่ะ
อาจารย์ขาอาจารย์พินโยคงเจริญท่านเปิดสอนเอ่อวิชาโหราศาสตร์ของท่านด้วยนะ
โอ้ ดีมากเลย
วันพุธนะคะท่านจะสอนวันพุธช่วงประมาณบ่ายโมงแต่หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะสอนในเรื่องของการเรียนโหราศาสตร์ฟรี
ค่ะ
ขนาดนี้เลยนะไปยาวๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะมาลงมาเรียนมารู้กันนะคะหรือโทรสอบถามก็ได้
ค่ะ มาเรียน ค่ะ
ศูนย์สอง
ค่ะ
ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง เดี๋ยวจะบอกว่าจะมาทันไหมหรือไม่มีความรู้จะนั่งเรียนทันเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ
อ่า นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
นะอาจารย์ขาวันที่สิบเจ็ดกันยาเดี๋ยว
สิบกันยาค่ะ
ทุกคอร์สเลยที่อาจารย์สอนเนี่ยคือกี่โมงเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยไหม
สิบโมง
ค่ะ
สิบโมงสตาร์ทกันนะคะช่วง
ค่ะ
ช่วงเช้านะคะ จะตึงเครียดกันนิดนึงอ่า
ค่ะ นิดนึง
แล้วปล่อยให้ไปเบรก เบรกแล้วกลับมา
ค่ะ
จับมือ
ก็ต่อได้
จับมือทำแล้วทีนี้นะคะ
อ่า นะคะสติมาปัญญาเกิดท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ของทุกอย่างเรียนรู้ได้นะคะเรียนรู้ดูเห็นได้ยินอย่างถูกต้องจะดีกว่าเนื่องจากว่าของแบบนี้มันมองไม่เห็นแต่เจ็บจริงนะท่านผู้ชมค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ เจ็บจริง
เจ็บจริงได้จริงค่ะพิสูจน์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เวลาของเราจะหมดแล้วอาจารย์ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวก่อนจะจากกันไป เช่นเช่นเคย ขอท่านผู้ชมเลยค่ะ ขอไลค์ขอแชร์นะคะ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจพวกเราด้วย อีกหนึ่งอย่างหนึ่งศาสตร์ของอาจารย์นกเดี๋ยวเราพบกันนะคะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการหุงน้ำมันจันหอมเอามันเอาไปใช้อะไรได้บ้างเดี๋ยวพบกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ยังค่ะ ค่ะ จันหอมใช่ค่ะ ได้บ้าง ค่ะ สวัสดีค่ะ